ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้หยิบยกเอาประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ employee motivation นะฮะ หรือภาษาไทยที่เราจะเรียกกันว่าการสร้างแรงจูงใจให้กับพนักงานที่ทำงานในองค์กร บทความที่ผมอ้างอิงแล้วก็เอามาพูดถึงในวันนี้เนี่ยจะเป็นของทาง Harvard Business School นะครับ เอ่อ เป็นบทความที่ตีพิมพ์อยู่ใน Harvard Business Review บนเว็บไซต์นะครับของเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนะฮะปี สองพันแปด ซึ่งอาจจะนานหน่อยแต่หลังจากเอามาทบทวนดูแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันสามารถจะเอามา apply หรือประยุกต์ใช้ได้ในยุคปัจจุบันเช่นกันนะครับ เอ่อ บทความนี้เขาอ้างอิงถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Driven ซึ่งเป็นหนังสือที่เขียนโดย Paul R. Rollins นะครับ เป็นหนังสือเกี่ยวข้องกับการสร้างแรงจูงใจก็คือมีคนเราเนี่ยจะมีพลังขับเคลื่อนอะไรบ้างที่จะกระตุ้นทำให้คนคนหนึ่งมีแรงจูงใจที่จะลงมือทำอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งแรงจูงใจตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะผูกติดกับเรื่องของการทำงานเป็นหลัก ซึ่งในหนังสือ Driven เนี่ยเขาผู้เขียนเขาแบ่งว่าในการกระตุ้นแล้วก็จะสร้าง motivation ให้เกิดขึ้นในตัวคนเราเนี่ยคนเราต้องการอยู่ สี่ ตัวเท่านั้นนะครับ คือเราต้องการก็คือเขาเขาแจ้งว่ามีมี drive อยู่ สี่ ตัวที่จะขับเคลื่อน motivation ของคน ตัวแรกเขาใช้คำว่า acquire acquire ในที่นี้ถ้าตีความเป็นภาษาไทยก็คือเหมือนกับ เอ่อ เราสามารถมีกำลังที่จะซื้อสิ่งของบางอย่าง เรามีเอ่อพื้นฐานเรื่องของอาจจะเป็นเงินเรื่องของ เอ่อปัจจัยต่างๆนะฮะที่สามารถจะดำรงชีวิตอยู่ได้ อันนี้คือ drive for acquire นะครับ ตัวที่สองเขาใช้คำว่า bond bond ในที่นี้ก็คือเรื่องของ connection เป็น relationship ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเพื่อนเรากับครอบครัว หรือถ้าในที่ทำงานก็คือกับเพื่อนร่วมงานกับนาย กับผู้บริหารหรือแม้กระทั่งกับลูกน้องตัวเอง อันนี้ก็คือที่เขาเรียกว่า bonding นะครับ อันนี้คือตัวที่สองนะฮะ ตัวที่สามก็คือ comprehend comprehend ก็คือการที่เราได้รับความพึงพอใจบางอย่าง ทำให้คนอื่นเขารู้ว่าเราเนี่ยมีความสำคัญ เหมือนกับ self esteem ไกลๆแบบนั้น คือเป็นการที่ทำการที่เราเนี่ยมีความพึงพอใจในในสิ่งที่คนอื่นเข้ามายกย่องเรา เข้าใจเรา แล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรามีความเก่งกาจสามารถมากขึ้น เป็นที่ยอมรับได้มากขึ้นนะฮะ อันนี้คือ comprehend ส่วนตัวสุดท้ายของ drive ที่ในหนังสือ Driven เขาเขียนไว้ก็คือคำว่า defend defend คือเป็นการปกป้อง หรือว่าป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ ก็คือเป็นการปกป้องว่าถ้าเรา จะมีแรงจูงใจในการทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันต้องมั่นใจได้ว่าปัจจัยข้างนอกเนี่ยจะไม่สามารถเข้ามามีผลกระทบกับเราได้ แต่ถ้าเรารู้ว่าถ้าเราทำไปก็ยังมีคนมาทำร้ายเราหรือมา มามามีผลกระทบอะไรบางอย่างกับเราเนี่ยเราก็จะไม่มีแรงจูงใจในการทำงานนั้นนะครับ ดังนั้นในหนังสือ Driven เนี่ยมันมีปัจจัยในการสร้างแรงจูงใจอยู่ สี่ ตัวนะฮะอีกตัวย้ำอีกทีนะครับ หนึ่ง ก็คือ acquire พูดง่ายๆคือเหมือนมีเงินไปซื้อของนะสองคือ bond ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงาน สาม comprehend ก็คือความรู้สึกว่าเราได้รับการยอมรับ มีความภาคภูมิใจ คนอื่นมองมาเชื่อมั่นในตัวเรานะฮะตัวสุดท้ายคือ defend ก็คืออยากให้ทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันยังคงอยู่ ไม่มีสิ่งภายนอกจะมาทำให้สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันหายไป ถ้า สี่ ตัวนี้เราสามารถที่จะสร้างขึ้น ในการทำงานในองค์กรของพนักงานได้เนี่ยนะฮะมันจะทำให้พนักงานคนนั้นเนี่ยมีแรงจูงใจในการทำงานอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะพนักงานที่เป็น talent หรือ key talent ของบริษัทเราเนี่ยนะครับ ถ้าเขาได้รับ สี่ ตัวนี้เขาก็จะมีพลังในการทำงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในบทความฉบับนี้เขาก็เอา สี่ ตัวนี้เนี่ยนะฮะไปผูกกับระบบ เอช อาร์ ซึ่งน่าสนใจมากทีเดียวนะครับ คือเขาเอาปัจจัย สี่ ตัวที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเข้าไปผูกกับระบบในการบริหารทรัพยากรบุคคลขององค์กร อย่างตัวแรกเนี่ย acquire นะครับ ก็คือการที่พนักงานจะมีแรงจูงใจได้ แปลว่าเขาจะต้องสามารถมีปัจจัยในการที่จะไปหาเลี้ยงชีพให้กับตัวเอง ซื้อสิ่งของต่างๆ นานานะครับ ซึ่งตัวนี้เขาก็ไปผูกกับเรื่องของ reward system ว่าถ้าเราต้องการให้พนักงานมีความรู้สึกว่า acquire ได้เนี่ยนะฮะ ก็คือเราก็ต้องมีระบบการให้ค่าจ้างเงินเดือน สิ่งตอบแทนนะสวัสดิการที่สามารถทำให้พนักงานเกิดความรู้สึกว่าเขาสามารถ acquire ในสิ่งที่เขาต้องการได้ ฉะนั้นตัวแรกสุดเลยที่มันเป็นพื้นฐานสำคัญ แทบจะเลี่ยงไม่ได้สำหรับมนุษย์เงินเดือน แล้วก็สำหรับองค์กรที่ต้องการจะดึงดูดคนเก่งๆเข้ามาทำงาน นั่นก็คือระบบ reward system นั่นเอง ซึ่งในยุคนี้ก็ต้อง ยอมรับนะครับว่า ไม่มีทางว่า reward system จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญนะครับ เพราะว่ามนุษย์เงินเดือนทุกคนก็มองเรื่องนี้ แม้ว่างานวิจัยบางอย่างใน internal ขององค์กรที่เกี่ยวข้องกับ engagement อาจจะตอบได้ว่าปัจจัยสุดท้ายที่พนักงานลาออกมันไม่ใช่เรื่องปัจจัยแรกที่พนักงานลาออกมันไม่ใช่เรื่องเงินเดือน ซึ่งจริงๆ อันนี้มันอยู่ที่สภาพแวดล้อมขององค์กรนั้นๆ เหมือนกันนะครับ แต่อย่างไรก็ดีไม่เคยเห็นว่าจะไม่มีคำว่า reward system อยู่ในปัจจัยที่พนักงานมองเลย ดังนั้นพื้นฐานสำคัญในยุคนี้เราต้องสร้างระบบ reward ให้ พนักงานมีความรู้สึกว่าเขามีพอที่จะดำรงชีวิตได้ในการที่จะทำงานอยู่ที่นี่ต่อไป ซึ่งถ้าตรงนี้เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่พอ เขาไม่สามารถจะใช้ชีวิตได้กับ reward ที่บริษัทให้แน่นอนฮะ นี่คือตัวแรกเลยที่เขาจะไปทำงานที่อื่น โดยที่ไม่สนใจตัวอื่นเลยนะครับ ถ้าตัวแรกไม่ผ่านนะฮะ ฉะนั้นตัวแรกถ้าผ่านไปเขา acquire ได้ละ มีเงินที่จะไปซื้อสิ่งของข้างนอกได้ละ อันที่สองที่จะตามมาคือ bonding นั่นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงาน นายลูกน้อง ตรงนี้ในองค์กรเองนะครับ ก็คงต้องหยิบยกเอาเรื่องของเอ่อสิ่งที่เราเรียกว่า culture เนี่ยมาใช้ ก็คือเราจำเป็นที่จะต้องสร้างวัฒนธรรมการทำงานที่อยู่ร่วมกันแบบมี relationship ที่ดีต่อกันนะครับ มีการสร้างสรรค์ การทำงานโดยอาศัยความเชื่อมโยงหรือความสัมพันธ์ร่วมกัน หัวหน้าให้ความสำคัญกับลูกน้อง ลูกน้องให้ความสำคัญกับหัวหน้า เพื่อนร่วมงานทำงานด้วยกันอย่างราบรื่น ไม่มีการเมืองภายใน ไม่มีการแทงกันข้างหลัง เพราะว่าถ้า bonding ตรงนี้ไม่เกิด แม้ว่า acquire จะดี แต่สุดท้ายมันก็ทำให้พนักงานตัดสินใจลาออกได้เหมือนกันนะฮะ นี่คือตัวที่สอง ก็อย่าลืมนะครับ ผูกกับ culture ผูกกับวิธีวิถีชีวิตที่จะต้องเข้ามาทำงานในบริษัท อันที่สาม comprehend นะฮะ comprehend ก็คือการที่เขาได้รับการยกย่องนะฮะว่าเขาสามารถที่จะทำงานได้ เอ่อ เรียกว่าดี แล้วก็ มีความ ได้รับการชื่นชมนะฮะจากคนรอบๆข้าง ตรงนี้เขาก็ไปผูกกับตัว job design ก็คืองานที่ทำจะต้องทำให้เขามีความรู้สึกแตกต่าง มีความรู้สึกว่าบทบาทหน้าที่ของเขาในองค์กรเนี่ยเป็นบทบาทหน้าที่ที่สำคัญ ทำให้พนักงานทุกคนรู้ว่างานของเขาเนี่ยมีความหมาย เป็นองค์ประกอบอันหนึ่งที่จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จได้ ถ้าองค์กรขาดเขา องค์กรจะไม่มีทางสำเร็จได้เลย นี่แหละครับคือสิ่งที่พนักงานทุกคนต้องการ เขาต้องการมีความหมาย ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในองค์กร ดังนั้นถ้าค่าจ้างเงินเดือนดีแล้ว bonding กับเพื่อนร่วมงานโอเค แต่งานน่าเบื่อมากโดยที่ตัวเองไม่รู้เลยนะครับ จริงๆงานมันอาจจะไม่ได้น่าเบื่อหรอกครับ แต่ว่าองค์กรอาจจะลืมสื่อสาร ลืมบอกว่าตัวเขาเองอ่ะเป็นกลไกนะ เป็นชิ้นส่วนสำคัญอันหนึ่งที่จะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จนะ ถ้าองค์กรไม่ได้ทำให้เขารู้สึกตรงนี้ ก็มีผลทำให้เขาต้องตัดสินใจลาออกไปอยู่ที่อื่นที่เขามีความรู้สึกว่าอยู่ที่อื่นแล้วมัน meaningful กว่า งานมันมีความหมายมากกว่าอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นตัวที่สามก็ต้องทำให้ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปแตะในมุมของ job design นะฮะ ทำให้มันเข้มข้น ท้าทายมากขึ้น หรือแม้กระทั่งการขยับเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปตามความสามารถของพนักงาน การมอบหมายงานที่มันมีความท้าทายต่อความสำเร็จ มีส่วนมีผลทำให้องค์กรประสบความสำเร็จมากขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นส่วนที่ทำให้พนักงานเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า comprehend นะครับ ตัวสุดท้ายคือ defense Defense คือเป็นตัวที่บอกพนักงานได้ว่าเขาสามารถที่จะอยู่รอดปลอดภัยนะ ถ้าเขาทำสิ่งเหล่านี้รับรองว่าทุกตัวที่คุณมีอยู่จะไม่ได้รับการกระทบกระเทือนใดๆนะฮะ คือไม่มี threat จากคือไม่มีภัยคุกคามนะฮะที่จะเข้ามามีผลทำให้สิ่งที่เขาได้รับอยู่เนี่ยมีปัญหาที่หายไปหรือสุดท้ายแล้วได้รับลดลงคงไม่มีตรงนี้ก็คือเราจะไปผูกในมุมของ performance management system ก็คือเป็นลักษณะของการพิสูจน์ได้ว่าถ้าพนักงานคนนั้นยังคงรักษาระดับผลงาน ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน outcome หรือพฤติกรรมในการทำงานได้อย่างดี ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีอยู่เนี่ยมันจะยังคงอยู่โดยที่ไม่ถูกภัยใดๆมาคุกคามเด็ดขาด องค์กรจะสร้างเรื่องของผลงานเป็นหลักจะไม่ใช้การเมืองนะจะไม่ใช้ความชอบส่วนตัวของผู้บริหารมาตัดสินว่าคุณควรจะอยู่หรือคุณควรจะไปนะดังนั้นถ้าเรามีหลักเกณฑ์ในแง่ของ performance base นะครับ เรื่องของ resource allocation process ในการกระจายทรัพยากรในการทำงานอย่างเป็นธรรมแล้วเนี่ย พนักงานก็มีความรู้สึกว่าเออองค์กรเนี่ยสามารถปกป้องเขาได้นะ เขาไม่ต้องกลัวนะเขาไม่ต้องกลัวว่าวันดีคืนดีจะโดนใครมาทำร้าย หรือถูกไล่ออกหรือถูกบีบออกโดยไร้เหตุผล ดังนั้น สี่ ตัวนี้เท่าที่ผมอ่านดูนะครับ ผมว่ามันเข้าท่าดีนะฮะ คือถ้าสามารถเอามาเชื่อมโยงกับระบบ เอช อาร์ ในองค์กรได้ แล้วมันก็ไปผูกกับปัจจัยพื้นฐานสำคัญในคนนะครับ ที่เขาต้องการเรื่องของสิ่งเหล่านี้เพื่อทำให้กระตุ้น motivation ของคน โดยเฉพาะคนเก่งๆนะฮะในกลุ่มองค์กรเราที่เราเรียกว่า talent หรือ key talent หรือพวก high potential เนี่ย สองสาม กลุ่มเนี่ยครับเป็นกลุ่มที่เราจะต้อง keep หรือเก็บเอาไว้ให้ได้ ดังนั้นถ้าเราสามารถจะตีโจทย์ในแง่ของ acquire ให้กับคนกลุ่มนี้นะครับ bonding ให้กับคนกลุ่มนี้ได้ดีนะครับ สร้างสรรค์ meaningful work นะฮะหรือ comprehend ให้กับคนกลุ่มนี้รวมทั้งสามารถที่จะปกป้องเขาให้เขาสร้างผลงาน แล้วก็มีความโปร่งใสในการทำงานได้เนี่ย ผมว่าพนักงานร้อยทั้งร้อยแรงจูงใจในการทำงานมันเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็อยากจะฝากประเด็นอันนี้ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจให้กับท่านผู้ฟังเอาไว้เผื่อจะเอาไปประยุกต์ใช้ในการวางระบบ เอช อาร์ ของบริษัทเราเองนะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะฮะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ